สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่ใหญ่ดงดินแดนนะครับ อย่าสับสนนะครับ ใหญ่ดงดินแดนกับใหญ่ชินบัญชร ใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่เหมือนกัน
<laughs> แต่อันนี้ ใหญ่ดงดินแดนอยู่สระแก้ว
ครับ
ใหญ่ชินบัญชรอยู่ราชบุรี
ครับผม
วันนี้เราจะมาคุยถึง ปาฏิหาริย์หลวงปู่หมุนของใหญ่ดงดินแดน ที่สำคัญคือพี่ใหญ่มีเขี้ยว
ครับผม
หลวงปู่หมุน
ครับ
แล้วปีคนเคยได้ฟันปลอมหลวงปู่หมุน แล้วที่สำคัญคือโดนหลวงปู่หมุนลงโทษยังไงครับพี่ใหญ่ เอาลงโทษก่อนเลยดีกว่า
เอาหลวงปู่หมุนเคยลงโทษนะครับ เมื่อประมาณสัก ปีประมาณสักปี 49
ครับ
ครับ ตอนนั้นหลวงปู่หมุนก็เริ่มเสียใหม่ๆ ปี 46 ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ เล่นพระปกตินะครับ เล่นพระปกติ เพราะว่า วัดป่าหนองหล่มเนี่ยผมเป็น อาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วนะครับ
อยู่ใกล้กัน
อยู่ใกล้กัน
ครับ
นะครับ ก็คือจะ ขับมอเตอร์ไซค์ขับรถผ่านหน้าวัดประจำ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนั้นมา ทำงานอยู่ ที่นั่นปี 42 พอดีนะครับเขาจะมีการจัดงานกัน
ครับ
เราก็จะ เข้าไปดูอยู่ข้างในนั้นตลอดนะครับ เพราะฉะนั้น วัดป่าหนองหล่มก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องผ่านทุกวัน
ครับ
นะครับ ผ่านทุกวัน คราวนี้เราก็หันมาสนใจพระเครื่อง
ครับ
สนใจพระเครื่อง
เริ่มสนใจพระเครื่อง
สนใจพระเครื่อง ก็เริ่มซื้อขายพระเครื่อง ทั่วไปว่าเถอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีคนมาบอกว่า หาหลวงปู่หมุนให้หน่อย นะครับ เขาบอกว่าสวยๆ ให้เหรียญละ 1,000 บาท รุ่นแรก
สวยๆ 1,000 บาท
ครับ
ตาโตเลยครับ
ตาโตเลยครับ โห
ตาโตโหยเป็นใครอะไรยังไงอ่ะ
หลวงปู่หมุนเหรอ
ครับ
อยู่ตรงนี้เองใช่ไหม ใกล้ๆ ผมก็หาส่ง เอาเหรียญสวยๆเลย ไปซื้อมาเหรียญละ150 บาท ก็มาส่งให้เพื่อนกัน
คือบอกตรงๆเลยได้มาเหรียญละ150ไม่เกิน200
ครับ
เขาเอา1,000
เขาให้ 1,000ก็เอาให้เขานะครับ
เออ
หาเหรียญสวยๆ
อ่า
รุ่นแรกคือเหรียญเลขหนึ่งก่อน
ครับ
ครับ พอเหรียญเลขหนึ่งปุ๊บ คราวนี้เริ่มหมด
อ่า
ก็มีคนมาสั่งตะกรุดเชือกเขียว
อ่า อ่า
แต่ต้องเป็นหลวงปู่หมุนถักเท่านั้น
อ่า
คราวนี้หลวงปู่หมุนจะถักยังไง เราถึงจะรู้ว่าหลวงปู่หมุนถัก
อ่า อ่า
เราก็เข้าไปที่วัด
อ่า
อาจารย์ก็บอกว่าถ้าหลวงปู่หมุนถัก ก็จะเป็นตาห่างๆหน่อย
อ่า
จะย่อนๆหน่อย เพราะหลวงปู่ไม่มีแรง
อ่า ครับ
ตะกรุดเชือกเขียวสมัยก่อนก็จะมี โยมในวัดถักด้วย มีพระถักด้วย มีแม่ชีถักด้วย
ครับ
นะครับ แต่คนที่ซื้อบอกว่าให้ดอกละ 6,000
โอ้โหตาโตเลยนี่เมื่อกี้นี่กำไร800เออ
<laughs> อันนี้บอกให้ดอกละ 6,000 ผมก็หา ตัวเขียวประกาศซื้อ บอกว่าผมเชื่ออาจารย์นุ้ย
ในกลุ่ม
บอกอาจารย์นุ้ยซื้อ เขาก็จะมาขายกันเต็ม
ดอกเท่าไหร่
เขาก็เอามาให้ขาย แต่เราก็ สมมติว่าวันนี้มาขาย10 เจ้าเนี่ย เจออยู่ดอกเดียว หลวงปู่หมุนถักเราก็ซื้อแค่ดอกเดียว
อ่า อ่า
เราก็ซื้อ 2,000 1,000 อย่างนี้เขาก็ดีใจแล้วนะครับ
อ่า อ่า
คราวนี้อยู่มาของก็เริ่ม
หมด
หมด
หายาก เฮ้ย
คราวนี้ผมก็ สนิทกับเฮียคนหนึ่ง
อ่า
คือเฮีย คุณคันชิต
อ่า
คือแกเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่หมุนเลยเป็นคนขับรถก็สนิทกันนะครับ
ครับ อ่า
เรียกแกว่าเฮียเชียน
เฮียเทียน
เฮียเชียน อันนี้แกก็ได้สร้างวัตถุมงคลไว้รุ่นหนึ่ง
ครับ
รุ่น โภคทรัพย์หลวงปู่หมุน
ครับ
นะโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนก็เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยม
ครับ
ในเวลาต่อมานะครับคราวนี้ก็
ครับ
ผมก็มีคนสั่ง
อ่า
บอกว่าให้เอาเหรียญอะไรก็ได้ของหลวงปู่หมุนมา
ที่ทัน
ที่ทัน
มีประสบการณ์มีประวัติชัดเจน
มีประสบการณ์ ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ มีแต่คนสั่งพระเราก็เลยประกาศซื้อหลวงปู่หมุน
ครับ
ก็ มีคนมาซื้อเต็มเลย คราวนี้ผมก็เป็นคนพิเรนหน่อย
ครับ
เป็นคนโลภว่าเงี้ย
โลภ
โลภอยากได้ตังค์
อยากได้ตังค์ต้องยอมรับทุกคนมีความโลภ
อยากได้ตังค์ เงินเดือนครู 6,360 บาท
โอ้ขายพระองค์หนึ่งนี่ได้อยู่ได้เลย
6,360 บาทต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ครับ
ผ่อนรถมันก็ไม่พอกิน
ครับ
คราวนี้ก็เป็นคนโลภก็ ไปเอาหลวงปู่หมุนมา
อ่า
เอามาเพื่อที่ขายก็ไปเอาจากเฮียเชียนนั่นแหละ
อ่า
เฮียเชียนก็ขายให้ทีนึง500 เหรียญบ้าง
ไม่กี่ตังค์เหรียญละ
เหรียญละตีแล้วก็ประมาณเหรียญละ60 บาท
อ่า
ก็เอามาทีละ 500 เหรียญ
500 เหรียญก็30,000
บางทีก็เอามา800 เหรียญ ซื้อเฮียเชียนจนหมดบ้าน
อ่า
เอาจนหมด
อ่า
เอาจนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เหรียญเนี่ยมันอยู่ในถุง
อ่า
มันก็จะใหม่ๆหน่อย
อ่า
มันมีความใหม่มันเถอะ
อ่า
คราวนี้ก็ไอเหรียญที่อยู่ในกล่องมันตากนอกกล่องมาประมาณสักเป็น10อะไร 5-6 ปีแล้วเหรียญมันก็เก่า
ครับ อ่า
มันก็สวย
อ่า
ก็เอาไปให้เพื่อน เพื่อนบอกว่าเนื้ออย่างนี้ผมให้เหรียญละ1,000
อ่า
พี่คิดดูผมมี800 เหรียญ
โห
ให้เหรียญละ1,000
เอาซื้อมา60
ซื้อมา60 บาท
800เหรียญโอ้โหเป็นเสียนุ้ยแน่อ่า
ผมก็ส่งให้เขาเอาไม่เยอะ
อ่า
เอาวันละ 4-5 เหรียญ
อ่า
เพราะว่าเขาจะหมายในเน็ต
ครับ
สมัยก่อนการขายในเน็ตยากมาก
ครับ มันไม่เหมือน Facebook นะ
มันไม่เหมือน Facebook ต้องไปยืนยันตัวตนต้องไปโอ้เขาจะเชื่อใจเรายากเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขายในเน็ตมาก่อน
ครับ อ่าครับ ครับ
ขายตามเว็บพระ คราวนี้ก็ผมก็ส่งให้เขา
ครับ
พอส่งให้เขา 4-5 เหรียญวันละทุกวันทุกวันเหรียญก็หมด
อ่า
แต่อยู่ในกล่องคราวนี้อยู่ใน
อ่า
ถุงซิปไว้ เป็น10 ปีแล้ว
ครับ
เหรียญก็ใหม่เอี่ยมเลย
ไม่กิ๊กเลย
ใหม่กิ๊กเลยเอาไปส่งให้เขาก็บอกไม่เอาเหรียญใหม่ นี่เราทำยังไงดี
ทั้งที่มาจากลุงเทียนเหมือนกัน
มาอันเดียวกันนั่นแหละ
มาจากเฮียเทียนเลย
แต่มันอยู่นอกกล่องมา10 ปีกับมันอยู่ในถุงอันนี้
อ่า
ผมก็คิดพิเรนตอนนั้นบ้านผมก็เปิดเป็น ร้านขายอะไหล่มอไซค์ก็ให้ลูกน้องเอ้ย
ครับ
เองขึ้นหลังคาดิ
อ่า
ทำไมเหรอลูกพี่เดี๋ยวกูจะส่งของให้ ผมก็เอาเหรียญที่ได้มาเอาไปไว้บนหลังคา
ตากแดด
2 ถุง
อ่า
ตากแดดบ้างฝนบ้าง
ครับ
ผมก็วางเต็มหลังคาเลยวาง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 ให้ตากแดดให้ตากฝนให้ตากแดดตากฝน อยู่มาไม่นาน ผมก็เริ่มป่วย
อ่า
ป่วยชนิดที่ว่าหาสาเหตุไม่เจอ
เกือบตายเลย
ป่วยดิเดี๋ยวผมจะเล่า พอป่วยเสร็จปุ๊บผมก็สอนหนังสือเด็ก นะสอนหนังสือเด็กก็สอนไปเด็กก็อยู่ในห้องแอร์นะครับเทคนิคสอนไปทดลองนู่นทดลองนี่สอนเด็กทำหุ่นยนต์บ้างอะไรบ้าง
อ่า
ก็เกิดอาการร้อน
อ่า
บอกเฮ้ย แอร์เสียหรือเปล่าเด็กมันก็ตกใจมันหนาวกันหมดแล้ว
อ่า
เราร้อน
อ่า
พอบ่ายมาเราร้อนแล้ว
อ่า
เฮ้ยพอบ่ายมาเราร้อนแล้ว พอฝนตกมาเฮ้ยเราหนาวกระดูกเลย
อ่า
เราก็เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็หาสาเหตุไม่เจอก็ไปหาหมอ หาหมอหลายที่ในจังหวัดสระแก้วหมอก็ลงความเห็นว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ่า
อาจารย์ต้องหาเวลาไปตรวจนะครับ
อ่า
เพราะว่าอาจารย์ผิดปกติอยู่ในห้องแอร์แล้วหนาว
อ่า
ทั้งที่เอาอยู่ห้องแอร์แล้วร้อน
ร้อน
เพราะว่า ดังนั้นอาจารย์ทำงานไม่ได้ไปที่ไหนก็ เป็นห้องแอร์
มีห้องแอร์
งั้นสอนหนังสือไม่ได้เด็กก็ไม่ยอมเรียนกับเราเพราะว่าเราปิดแอร์
อ่า
เพราะ ใช่ไหมล่ะครับ
อาจารย์ร้อน
เพราะว่าร้อนมากบอกว่าจะเอาแอร์มาหาอาจารย์ คราวนี้ก็ จนไม่ไหวแล้ว
อ่า
ก็ลาโรงเรียนเรียบร้อยว่าจะเข้าไปเช็คร่างกาย
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ ผมก็นั่งอยู่ ที่อำเภอวัฒนานครตอนนั้นผมพักพวกกันเป็นร้าน รับซื้อพระเครื่อง
ครับ
เพราะผมจะไปนั่งซื้อพระอยู่นั่นประจำคราวนี้ก็มีคนหนึ่งมาบอกผมบอกว่า
ครับ
อาจารย์ วันนี้เซียนติ่งไม่มาหาอาจารย์นะกูถามทำไมวะเซียนติ่งถึงไม่มาเซียนติ่งมันตายแล้วเมื่อคืนนี้
อ่า
อ้าวเฮ้ยทำไมล่ะผมก็ตกใจ
อ่า
เขาบอกว่า มันเอาหลวงปู่หมุนมาส่งให้อาจารย์ทุกวันก็ผม
อ่า
มีคนมาส่งพระผมนะผมเป็นผู้รับซื้อ
อ่าครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ กลับไปคอหักตายแล้ว
อ่า
ถามทำไมวะผมบอกมันแล้วมันไม่เชื่อมันเอาหลวงปู่หมุนใส่ไว้ในยูบ็อก
อ่า
ยูบ็อกหมายถึง
อ่า
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับเอาใส่ไว้ใต้เบาะแล้วก็นั่งขับ
อ่า นะ อ่า
บอกเตือนมาหลายครั้งแล้วไม่เชื่อเมื่อคืน รถคว่ำคอหักตายแล้วผมก็ตกใจมาก
อ่า
ผมก็บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ย หลวงปู่หมุนตัดสิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอด้วยความที่เราไม่เชื่อเราก็ขายอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็บอกว่าผมเอาหลวงปู่หมุน
ตากแดด
ไปตากแดดบนหลังคา
<laughs>
บอกอาจารย์รีบไปเอาลงมาเลยนะ
เออ
พี่ไตรเทพผมกลับบ้านเลยขับรถกลับบ้าน
กลางคืนแล้ว
กลางคืน รีบกลับบ้านเลย พอไปถึงผมปลุกลูกน้องเลย บอกเฮ้ยตื่นทำไม งงเงียขึ้นมาบอกมึงขึ้นหลังคาหรือ เดี๋ยวกูสายไฟให้ทำไมเหรอ ไปเอาหลวงปู่หมุนบนหลังคาลงมากูหน่อยได้ที่แล้วเหรอครับอาจารย์เด็กมันถามบอกไม่ใช่ได้ที่หรอกกูจะเอาลงมา
เด็กมันถามว่าได้ที่
ได้ที่แล้วเหรอ
เออ
ว่าเก่าได้ที่แล้วเหรอในความคิดของมัน
อ่า
เราลงมาปุ๊บก็ใส่พาน จุดธูป 16ดอกขอขมาหลวงปู่
ขอเข้ามา อ่า
ตอนเช้ามา จะไปโรงพยาบาลที่ราชวิถี
โรงพยาบาล อ่า
ร่างกายไม่มีความร้อนอะไรเกิดขึ้นเลยเย็นสบายเหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อนทั้งที่ป่วยมาตั้งหลายเดือน
ทำเรื่องราวเป็นเดือน
ทำเรื่องราวเป็นเดือน
อ่า
เมียถามไม่ไปเหรอพี่บอกไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวดูก่อน
หาย อ่า
อันนี้พอผมก็ไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
หายเป็นปิดทิ้ง นะครับพี่ภักดีที่แกเขียนหนังสือแล้วแกก็มาสัมภาษณ์ผมลงในหนังสือเล่มประสบการณ์รวยทันใจของหลวงปู่หมุนสมัยก่อน
ครับ
พอแกแชร์เรื่องราวผมไป หนังสือแกออก หนังสือรวยทันใจออก
อ่าอ่า
คนโทรมานี่
อ่า
พี่ เหรียญละ60 บาท
อ่าเป็นเท่าไหร่
2,500
<laughs>
ผมขายจนไม่มีเหรียญจะขายพี่
อ่า
อยู่กับผม800 เหรียญ
ครับ เป็นเสียตุ้ยเสียนุ้ย
ผมเป็นเสียนุ้ย
เสียนุ้ยไปเลยเพราะหลวงปู่หมุน
ครับ หลวงปู่หมุน
ทุกวันนี้พี่ต้องยอมรับว่ามีเป็นเพราะหลวงปู่หมุน
เป็นเพราะหลวงปู่หมุน
ครับ ปาฏิหาริย์หลวงปู่หมุนที่เราเล่ากันนี้เป็นจริงทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องโม
คือผมไม่เคยเชื่อว่าเฮ้ยพระอะไรจะมีพุทธคุณมากมายขนาดนี้
ครับ
มันเป็นไปได้เหรอไอ้แค่ทองแดงเนี่ย
อ่า
นะครับแค่ทองแดงเนี่ย
คิด สบประมาทปามาสเลย
ปามาส หลวงปู่หมุน
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คือหลวงปู่หมุนนี่คือ สุดยอดแล้วนะครับก็คือเป็นพระที่ สามารถให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษได้
ตอนนี้ สิ่งที่แฝงที่พี่ภูมิใจมักหนาคืออะไร
หลวงปู่หมุน ผ่านมือผมมานับไม่ถ้วน
ครับ
เซียนใหญ่ๆรุ่นเก่าๆ เจอผม ก็ต้องจำได้
อ่า
นะครับว่าที่คุณรวยๆอยู่ทุกวันนี้
อ่า
เอาของไปจากใคร
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ที่ขายไป 2,500 นี่เป็นเท่าไหร่แล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นหมื่นแล้วครับแล้วพระที่ผมส่งไปให้พวกกันช่วยเล่นสมัยก่อนนี่เป็นจำนวนมาก
<laughs> ครับ
สิ่งที่ผมแขวนน่ะ
อ่า
ผมแขวนพระหลวงปู่หมุนน้อยมาก
ครับ
นะครับ ผมมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอยู่นะครับก็คือ
อ่า
อันนี้เป็น เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะครับ ก็คือแขวนไว้นะครับ ก็เลี่ยมกรอบเพชรไว้ให้เลยนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวหลวงปู่หมุน
ผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นเขี้ยวหลวงปู่หมุนที่มาเล่าที่มานิดนึงครับพี่
เล่าที่มานี่ 100%
ยังไงครับ
นะครับ พอผมซื้อของจาก เฮียเชียนซึ่งเป็นคนขับรถหลวงปู่หมุน
เฮียเทียนขับรถ ครับ
ใครก็รู้ว่าเฮียเชียนพาหลวงปู่หมุนไปถอนฟัน เพื่อที่จะเอาฟันซี่นี้มานะครับ
เฮียหลวงปู่หมุนปวดฟัน
หลวงปู่หมุนปวดฟัน
ครับ
ก็พาหลวงปู่หมุนไปถอนฟันแล้วก็ทำฟันปลอมใหม่ให้ด้วย
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
ทั้งปากเลย
ครับทั้งปากคราวนี้ผม ก็เป็นศิษย์รักของเฮียเชียนเหมือนกัน
ครับพอซื้อพระเฮียเชียนรู้
ซื้อพระเฮียเชียนเยอะ
เฮียเชียนรู้ไหมพี่ใหญ่ซื้อ60ไปขาย2,500
เฮียเชียนก็รู้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้า <laughs> เฮียเชียนดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
แล้วกันไปแล้วนะ
ผมก็ดูแลเฮียเชียนอยู่นะครับดูแลเฮียเชียนอยู่เพราะว่าเฮียเชียน
เฮียเชียนไม่รู้นะซื้อ60ขาย 2,500
แกก็เป็นคนที่ผมเคารพ
ครับผม
ที่สุดคนหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้แกก็ เห็นผม
ซื้อหลวงปู่หมุนเยอะ
ครับก็แล้วก็ โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดคือผมแกก็ยอมให้
ครับ
พระฟันที่นี้มานะครับเป็นฟันที่เป็นเขี้ยวหน้าหลวงปู่หมุนนะครับ
ครับ ที่หลวงปู่หมุนปวดฟันเฮียเทียนพาไปสอน
พาไปถอนฟันแล้วแกก็ให้ฟันปลอมมาด้วย
ฟันปลอม
ฟันปลอมหลวงปู่หมุนชุดหนึ่งมาด้วยนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยมีเพื่อนหลายท่านขอแบ่งไปแล้วก็เอาไปตัดแบ่งกันฟันปลอมที่แท้มีสี่ซี่ปลอมแต่แท้นะ
ฟันปลอมที่เป็นของแท้ที่หลวงปู่หมุนใช้
แท้ มีผู้ชายครับ
สี่ซี่
มีอยู่สี่ซี่นะครับก็เพื่อนก็ไปตัดแบ่งกันอยู่นะครับแต่ของแท้อยู่ที่ผมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ลูกอมชานหมากหลวงปู่หมุน
ลูกอมชานหมากหลวงปู่หมุนนะครับก้อนนี้สำคัญตรงไหน
ครับ ก้อนนี้สำคัญตรงไหนเพราะว่า เอามาจากกระโถนหลวงปู่หมุนตอนที่ท่านมรณภาพ
ครับ
ไม่ใช่กระโถนหรอกก็เป็นถุงอยู่
ครับ
นะครับเป็นถุงอยู่ซึ่งเฮียเชียนเอาออกมานะครับก็ผมก็จะ
ครับ
เลี่ยมทองไว้เอาไว้ใช้นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็จะเป็นเสือ
เสือ
ของหลวงปู่หมุนแต่เป็นเนื้องา หาน้อยมากเพราะว่าลูกพ่อต้องเป็นเสือเขาว่างั้นแต่ต้องยิ่งใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นดวงเศรษฐีเก่าๆอันนึงซึ่งเป็นตะกรุดเงินทอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่
นี่เขาเล่นกำแพงเหรอ
ก็แพงเหมือนกันก็หลัก สักเท่าไหร่ไม่รู้เป็นโต สักแสนกว่าบาทมั้ย นะครับ
180,000
แสนก็แสนสักแสนสักแสนสองแสนประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับเซียนนุ้ย
ครับก็อันนี้เป็นของใช้เป็นของใช้พี่
ของพวกนั้นขายไปหมดแล้ว
ครับของอื่นก็ยังพอมีอยู่
พอมีอยู่
ก็พอมีแต่เป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ที่มีเยอะๆก็จะเป็นพวกเครื่องรางเพราะว่าผมเป็นคนชอบเครื่องราง
ครับ
ของหลวงปู่หมุน
ตอนนี้เครื่องรางหลวงปู่หมุนเล่นยากไหมพี่ใหญ่
เล่นยากพอสมควรก็มีของที่เลียนแบบกันเยอะ
ครับ
เราพูดบ้างได้บ้างพูดไม่ได้บ้างเนาะ
ครับผม
ก็เล่นกันไปนะครับ
เข้ามาดูที่เฟซที่ใหญ่ดงดินแดงนะครับ
ครับ ถ้าอยากได้ของแท้ก็
เขาใส่คำว่าใหญ่ดงดินแดงเลยนะครับ
ต้อง ครับผมใหญ่ดงแดงก็จะเจอผมนะครับตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ครับครับรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักผมนะรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ออกหน้าสื่อมาก็ประมาณสัก 5-6 ปีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ออกหน้าเสือครับไม่ทำเองนะครับตอนที่เสียตังค์อยากทำได้ฟังนิดหนึ่งย้อนหลังให้ฟังนิดหนึ่ง
<laughs> เรื่อง
ย้อน ตอนที่ตอนนี้ออกฟรีไม่ออกทำเองฟรีไม่ออกตอนที่เขามีช่องอยากทำช่องทีวียังไงครับพี่ใหญ่
ครับ ครับสมัยก่อนก็อยากทำช่องทีวีแข่งกับคนอื่นครับว่าเถอะ
อ่า
ก็ไปเที่ยวไป ติดต่อทีวีว่าจะซื้อชั่วโมง สมัยก่อนก็พอจะมี
เห็นตัวอย่างคนอื่นเห็นตัวอย่างเขาทำรายการบ้างอยากทำบ้าง
ครับตัวอย่าง ครับผมอยากจะทำ ก็ไปออกทดสอบอยู่หลายครั้ง
ลงทุนไปไม่น้อย
ลงทุนไปน้อยแต่ละทีวีเขาก็ปิดตัวลง บอกก็ ก็เลยไม่ได้ทำก็เลยหยุดทำก็จะ
ตอนนี้มี YouTube ออกฟรีไม่ทำ
ออกฟรี <laughs>
ไม่ทำเหรอ ทำไมไม่ทำพี่ใหญ่
ก็ มันงานก็ยุ่งอย่างพี่เทพก็เห็นเนาะว่าวันหนึ่งก็ยุ่งหลายทาง
อ่า ครับ
ครับก็ดูแลลูกน้องดูแลอะไร แต่ต่อไปนี้ก็คงจะว่างเยอะก็คงจะออกกับพี่เทพบ่อยๆหน่อยนะครับครับครับ
ครับผม ก็ติดตามข่าวสารพี่ใหญ่ดงดินแดงได้ที่เฟซพี่ใหญ่ดงดินแดงเลยนะครับ
ครับ
มีทุกเรื่องนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลสาย
หล
วัด
วงปู่หมุน
สายหลวงปู่หมุน
ครับตอนนี้ ผมก็มาสร้างวัตถุมงคลให้กับหลวงปู่อุดมทรัพย์ซึ่งเป็นศิษย์เอกหลวงปู่หมุน
ครับ
นะครับซึ่งมวลสารต่างๆก็เก็บรวบรวมมาจากหลวงปู่หมุนทั้งนั้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกเสือไม่ว่าจะเป็น ขี้ผึ้งหลวงปู่หมุนชานรงค์หลวงปู่หมุน คือที่หลวงปู่หมุนทำมรดกไว้ให้กับหลวงปู่อุดมทรัพย์ตอนนี้เราก็เอามาทำวัตถุมงคล ซึ่ง หลวงปู่อุดมทรัพย์เองก็เริ่มมีความขลังแล้วมีประสบการณ์เยอะมากขึ้นทุกวัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังซื้อหากันได้อยู่
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงต่อไปก็จะซื้อหากันไม่ได้เหมือนพระหลวงปู่หมุนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าครูบาอาจารย์ก็ยังดูแลท่านอยู่นะครับ
<laughs> ก็ พระหลวงปู่หมุนอาจจะมีราคาแพงไปนิดนึงจัดต้องลำบาก
ครับจับต้องลำบาก
เอาลูกศิษย์ไปก่อน
เอาลูกศิษย์ครับครับ
เอาเจอก่อน พอมีทรัพย์แล้วค่อยเอา
ครับครับครับอาจารย์ตอนนี้อย่างเหรียญเลขหนึ่งเนื้อเงินอย่างเงี้ย
อาจารย์
ก็ตกกันที่สัก ล้านอัพขึ้นไป
ครับ
นะครับ1,500,000ประมาณนี้
ครับ
นะครับ อันนี้เหรียญแค่เนื้อเงินนะ
ครับ
ถ้าเนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึง
ครับผม
ครับผม
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ